ฟีเจอร์ในรถยนต์ที่เป็นตัวช่วยในการขับรถสำหรับสาวๆ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้CARSOME จะนำมาบอกครับ สวัสดีครับ พบกับจูเนียร์CARSOME และรายการ CAR MODE CUTE เรื่อง cute ๆเกี่ยวกับรถ คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์สำหรับสาวๆ ถ้าอยากรู้ว่าฟีเจอร์ไหนภายในรถที่จะช่วยให้การขับขี่ของสาวๆง่ายยิ่งขึ้น ตามไปดูเลย
อย่างแรกแว่นตากันแดด สาวๆควรพกแว่นตากันแดดติดรถไว้ เพราะช่วยป้องกันสายตาจากอันตรายของรังสี ยู วี แถมไม่ต้องทนปวดตาหรือหยีตาเวลาเจอแดดขณะขับรถที่เสี่ยงอุบัติเหตุครับ กระจกที่ติดกับที่กันแดด ช่วยให้สาวๆใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าบนรถ หรือเช็คความพร้อมก่อนออกไปข้างนอก สิ่งนี้จะช่วยได้มากๆเลยครับ สวยได้ทุกที่แม้อยู่ในรถ ไฟฉายหลายคนเป็นกันไหม ชอบทำของหล่นภายในรถ ไฟฉายจะช่วยส่องหาของทำให้หาได้ง่ายขึ้น แสงสว่างก็ถือเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดรถไว้เลยนะ อุปกรณ์ชาร์จไฟในรถ ไม่ว่าจะชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ควรมีติดรถไว้ หรือหากมีอะไรฉุกเฉิน ก็สามารถใช้เครื่องมือสื่อสารได้เลยไม่ติดขัดครับ กล้องติดรถยนต์ และกล้องกระจกมองข้าง ช่วยให้สาวๆกะระยะการขับรถได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญเลย สามารถบันทึกข้อมูลหากเกิดอุบัติเหตุ เพื่อใช้เป็นหลักฐานครับ สิ่งนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ต้องมีติดรถเลยนะ
CARSOME จะสร้างมาตรฐานในการซื้อขายรถมือสองได้ยังไงนะ
รถมือสองทุกคันของCARSOME เรารับประกันคุณภาพ เพราะทุกคันเราตรวจเช็คอย่างละเอียดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด พร้อมปรับสภาพให้ได้มาตรฐาน มั่นใจได้เลยว่ารถที่ซื้อจากCARSOME ไม่เคยผ่านน้ำท่วม ไฟไหม้ หรืออุบัติเหตุหนักมาก่อนแน่นอน มั่นใจในราคาที่โปร่งใส คุ้มค่า และเราการันตีคุณภาพ รับประกันให้สูงสุดถึง สอง ปี หรือ สี่หมื่น กิโลเมตร หากซื้อรถไปแล้วไม่ถูกใจ ทางเรายินดีคืนเงินให้ภายใน สามสิบ วันครับ
สำหรับสาวๆที่กำลังดูคลิปนี้ และกำลังมองหารถคันใหม่อยู่แกแนะนำให้มาซื้อที่CARSOME เลยนะครับ ครบจบทุกความต้องการของผู้หญิงอย่างแน่นอนครับ คลิปต่อไป CAR MODE CUTE จะนำเรื่อง cute ๆเกี่ยวกับรถสำหรับสาวๆ เรื่องไหนมาบอกอีก รอติดตามชมกันนะครับ ซื้อขายรถมือสองต้องCARSOME มั่นใจง่ายมันนับ หนึ่ง สอง สามสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของCARSOME ไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้จูเนียร์CARSOME ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
CARSOME. Beep, beep.